สวัสดีครับพบกับรายการอ่าวเาแลชแนกันอีกครั้งนะครับการเลี้ยงกุ้งนะครับผมเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในเรื่องของตัวศาสตร์และศิลินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับผมรวมถึงประสบการณ์ของคนเลี้ยงด้วยนะครับเพราะว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมีปัจจัยต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวระบบการเลี้ยงหรือวิธีการเลี้ยงแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายหลายๆวิธีการหลายๆแ,แนวทางก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าการนําไปปรับใช้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่าใครสามารถที่จะนำนำเรื่องของตัวแนวคิดหรือว่าตัวหลักคิดเทคนิคสําคัญที่เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมแต่ตัวเองให้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่คลองรางนะครับอำเภอบุญพ,พินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็อยู่ที่ฟาร์มของคุณแจ๋วนะครับพี่แจ๋วคลองรางหรือทุนวิทยาเอี่ยมนนท์คร ซึ่งพี่แจวเองเนี่ยครับเมื่อย้อนไปสักเกือบสิบปีที่แล้วก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีอาชีพเลี้ยงกุ้งและก็ชีวิตติดลบนะครับผมจากการเลี้ยงกุ้งเนื่องจากว่าประสบปัญหากับเรื่องโรคไตโวดหรือ EMS นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับผมได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการที่จะพลิกฟื้นชีวิตกลับมาณนะปัจจุบันก็ทําให้พี่แจวสามารถที่จะ,อ,ะอยู่ในอาชีพนี้นะครับผมมีความมั่นคงแล้วก็เรื่องของตัวการประกอบอาชีพสามารถเลี้ยงกุ้งได้ประสบความสําเร็จ แล้วก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ถือว่ามีความมั่นคงในชีวิตเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แจ๋วของหลังกันครับ Aquabiz all the best knowledge for aquatic system ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางคุณแจ๋วคลองรางครับหรือว่าคุณวิทยาเอี่ยมนนท์นะครับผมสวัสดีครับพี่แจ๋วครับครับสวัสดีครับอุ้ยครับผมโครับรู้จักกันมาเป็นสิบปีเกือบสิบปีเพิ่งได้มีโอกาสได้เข้ามาคุยเกือบสิบปีฮะเกือบสิบปีเกือบสิบปีนะพี่ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงก่อนหน้านี้ประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดทางพี่แจ๋วเนี่ยทางฟาร์มเนี่ยครับเขาเรียกว่าประสบปัญหาแบบอย่างหนักเลยใช่ไหมพี่ติดลบตลอดเพราะว่าเลี้ยงกุ้งไม่ได้เล่าเล่าตรงนั้นให้ฟังนิดนึงได้มพี่ ปี5-7ทุกคนเจอปัญหาว m เตเ,เริ่มเข้าประเทศไทยมากกว่าทุกคนก็ยังหาวิธีหรือแนวทางการเลี้ยงของตัวเองไม่เจอ,อม,ม,มันเป็นโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นปีกว่ากว่ากว่าจะหาสาเหตุเจอใช่ไหมพี่ปีกว่ากว่าเสียหายกันไปแบบโอ้โหแล้วสำหรับพี่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว,ว่าจะเสียขนาดไหนเล่าให้ฟังว่าเราเสียขนาดไหนปี5.7มันเป็นปีการลงทุนใหม่ด้วยไง ในเรื่องของการลงไฟฟ้าเปลี่ยนเปลี่ยนการใช้พลังงานเป็นไฟฟ้าด้วยอแล้วมาเสียหายเรื่องกุ้งด้วยก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ได้กลมๆมีแต่ห้าสิบล้านนะห้าสิบล้านห้าสนะิบล้านนี่รวมรว,วมกันใช่ใช่ตอนนั้นสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆนี่เป็นไงต้างพี่สภาพผิดใจเป็นยังไงหูยมันก็ต้องท้อแท้แหละเรามีอาชีพเดียวแหละแ,แล้วเราจะไปต่อ,อยังไงก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเราค่อนข้างเป,ปลี่ยนใหญ่ความเสียหายมันก็เลยเยอะมากทวีคูณมากกว่าครับใน,ในการในการที่เราจะกลับมาเนี่ยมันมันต้องหาแนวทางให้เจอเพราะว่าอย่างที่่อะอย่างที่ตอนนั้นได้ทราบจากทางข้อมูลว่าคุณแม่นาวรีกับพี่เนี่ยถึงขนาดที่ว่าเดินทางไปดูเรื่องของตัวการเลี้ยงที่บอกว่าน่าจะได้ผลนะครับใช่ไหมพี่ก็ไปทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเ,เลยทั่วประเทศอะมัเป็นาตโมเดลเป็น โอ้สมัยพี่สุดินสมัยนู้นนะเนาะใช่เป็นตัดโมเดลเป็นหมอเจียใบโอฟอกเป็นโคนหน่องอะไรอะ,ะความขี้ทุกระบบอะจบที่เราจบที่เราหมายถึงว่าเราเอามาทําทุกอย่างเลยใช่ใช่เราก็ไปเราก็ไปลองดูว่าเฮ้ยทำไมเขาเรียกประตกความสำเร็จแล้วเราเราก็ต้องเอากลับมามแต่ผลท้ายแล้วมันเป็นแง่ความรู้นิดเดียวครับแต่เราต้องเอามาประยุกต์ความสามารถในบทเราให้ได้กับการเลี้ยง เอาเรื่องเลยนะฟาร์มของเราสภาพสภาพนาของเราใช่เราต้องมีหยิบยกข้อดีของทุกๆคนอาจารย์ทุกๆท,ท่านที่เขาเขาถ่ายทอดออกมาครับแล้วก็มามาวิเคราะห์ได้ได้ว่าเหมาะกับเราหรือยังเท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่หยิบเอาเรื่องของตัวระบบการเรียนของแต่ละคนที่ประสบความสาเร็จแต่ละท่านเนี่ยมาปรับก็ยังไม่ได้สุดท้ายจนตบปล,ปลึกที่ว่าความรู้ส่วนหนึ่งสิ่งสำคัญคือเอามาปรับกับเราเราต้องไปเราเราไปดูงานเขาเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาทำทำเพื่ออะไร ไม่ใช่เราไปเห็นเขาทําแล้วเราทําตาม,มต้องดูก่อนว่าสิ่งที่แต่ละท่านเนี่ยเขาทาทาเพื่ออะไรวัตถุประสงค์เขาเพื่ออะไรแล้วมาตกผลึกกันให้ได้อพอตกผลึกมาเสร็จปุ๊บเป็นาร์มเป็นเป็นการเรียนของเราเนี่ยของพี่แจ๋วเนี่ยเล่าให้ฟังเลยว่าหลักสําคัญของเราคือ,อยังไงบ้างช่วงแรกเลยก็ตอนที่พื้นกลับมาก็ต้องขอบคุณพี่ไก่พี่ไก่แนะนําให้ใช้ปุ้งทีพี แล้วแถมก็ค่ากุ้องยังจ่ายให้ด้วยเพราะก่อนหน้าน,นี้ลูกกุ้งที่เอามาใช้เนี่ยตายหมดลงก็ตายลงก็ตายใช่ใช่ม,มันไม่มันไม่คุ้มทุนหรือมันไม่เหมาะกับเราในช่วงนั้นครับก็ได้พี่ใยคนหนึ่งที่เห็นเห็นเห็นว่าเราสามารถที่จะเดินต่อได้แล้วก็มีร้านอดิเทพการเกษตรที่เป็นในทุนหลักตอนนั้นน,นี่เกินห้ล้านแล้วพี่เกิน ก็ยังมีคนที่กล้าลงทุนให้เราไงเ,เขาเรียกว่าให้ได้รับโอกาสให้ได้รับโอกาสในการปืน้นขืดชีพอีกครั้งหลังจากน,นั้นคือพอได้รับลองปรับเปลี่ยนจากแนวทางอ่ะพี่ไก่แนะนําพี่ไก่แนะนําว่าอ่ะลองใช้เปลี่ยนเป็นลูกกุ้งของซีพีดูแล้ว,วเรื่องของการเลี้ยงพี่ี่เจ๋วปรับยังไงครับผมเรื่องของการเลี้ยงปรับยังไงโอ้โหจนนั้นเงินแทบจะซื้อและทาาลูกยังไม่มีเลยครับ ระยะท้าลูกหนึ่งอะนะไม่กี่ร้อยเนี่ยนะมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าไอ้ก่อนตอนที่เราเราพอมีทุนอะสิ่งที่เราใส่ไปได้ประโยชน์จริงไหมต้องกลับมาวิเคราะห์ทุกอย่างทุกเรื่องทุกเรื่องเลยในการเลี้ยงในทุกเรื่องเลยอะไรสมควรอะไรไม่สมควรใส่ไปแล้วได้ผลจริงไหมเพราะตอนนั้นเราต้องเกยดเงินทุกบาททุกตังค์มาในการลงทุนการเลี้ยงกุ้งมันคือการลงทุนทุกนาทุกทุกทุกนาทีทุกอย่างที่ใส่ลงไปมันคือการลงทุนใช่ ก็ค่อยๆฟ,ฟื้นคือที่ขึ้นมาดีขึ้นมาเรือ่อยๆหลังจากนั้นก็คือโอเคเลี้ยงพอเลี้ยงพอเลี้ยงประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวลูกกุ้งที่ดีการเลี้ยงการจัดก,การที่ดีที่เราได้ตกผลึกแล้วเนี่ยพอเราเลี้ยงมาแล้วก็มีกำไรเราก็มาแบ่งกระจายความเสี่ยงเรื่องของตัวที่ว่าแบ่งใน <c oughs> การลงทุนเพิ่มเพิ่ม,มบอ่อค่อยๆเพิ่มบอ่อในกา <c oughs> เรเลี้ยงก็ปีนั้นย <c oughs> ิ่งมนลูกกุ้งมาของวิจัยออกมาบอ่อมาหนึ่งบ่อแต่ปีนั้นผมสามารถ เพิ่มขึ้นไปเป็นสิบแดเต็มบเต็มฟาร์มปีเดียวจากบอ่อเดียวขยายไปสิ 18, บแปดสิบแปดบ่อสิบปดบ่อเต็มฟาร์มเต็มฟาร์มโอ้โหที่หลักทำยังไงนะ่ะเล่าให้ฟังหน่อยไม่เอาแบบสำคัญสำคัญเลยทำยังไงเพราะว่าไม่งั้นน่ะยาวแน่นอนทำยังไงคือได้มาบอ่อหนึ่งเราเราก็เปลี่ยนวิธีการเมื่อก่อนปล่อยตรงตอนนี้ก็คือต้องมีการอนุบาลลูกกุ้งอนุบาลทุกวันนี้เราก็ยังอนุบาลอยู่ทุกวันนี้อนุบาลไหมทุกวันนี้หรือเปล่าทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ออนุบาลเพราะว่าเพราะว่า ตอนนี้เราเริ่มมาปล่อยแน่นขึ้นมากขึ้นเราไม่ได้ทำไซส์ใหญ่แบบเมื่อก่อนนี้ที่บ่อหนึ่งไล่ละห้าหมื่นเจ็ดหมื่นมาถ้าพยากรในการอนุบาลเนี่ยแม่งทำยาก oh. อนุบาลลูกกุ้งล้านตัวเนี่ยภัะกะภาพของเราทำยากครับเพราะว่าเราทำเราทำได้ไม่เยอะถ้าเราเครใช่มันก็ถ้าเราทำอนุบาลเราก็ปล่อยกุ้งได้น้อยมันมันดูแลไม่ทั่วถึงมันมันไม่ใช่งานหนักแต่ว่าเป็นงานละเอียด oh. แล้วตอนนี้ยี่สิบห้าบ่อทำไม่ได้ ปัจจุบัน2ี่บ่ออ่าก็มีการคัดกรองลูกกุ้งเบื้องต้นมากกว่าครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราปล่อยน่นแน่นขึ้นปล่อยแน,น่นขึ้นเมื่อก่อนที่บอกว่าอนุบาลเนี่ยพอช่วงนั้นปล่อยบางแล้วก็ทำไซใหญ่แล้วช่วงนั้นกุ้งไซใหญ่ราคาดีตรงนี้ทําเป็นกุ้งไซใหญ่ก็ราคาดีก่อนหน้านี้นะครับรแต่ตอนนี้ต้องย,ยอมนะต้องยอมรับความจริงว่าศักยภาพของทุกคนไม่เหมือนกันเราเราเห็นแล้วว่าไซใหญ่ราคาดีมากแต่ศักยภาพของแต่ละคนแต่ละฟาร์มไม่เหมือนกันความเค็มไม่เท่ากัน เราจะไปไซสใหญ่เพื่อที่จะไปเอาราคาที่เหมือนเพื่อนรสภาพเราไปไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงกันหาตัวเองให้เจอว่าเราเหมาะกับไซส์ไหนไซส์ตลาดไซส์ตลาดตรงนี้ตรงเนี้ยครับผมทุกวันนี้เนี่ยเราผมว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัวการเปลี่ยนแปลงของอากาศสภาพน้ําสภาพบอ่อมันมันแย่กว่าตอนนั้นวันนั้นณเวลานั้นนะพี่นงที่ตอนนั้นพี่แจ๋ออุบาลพูดทำใจใหญ่ทุกวันนี้เรา แทบจะไม่อาจุบานเราทํำยังไงเร,เราจัดการยังไงถึงทาให้การเรียนของเราเนี่ยเขาเรียกว่าก็ยังได้ผลดีอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมันมันต้องยอมรับก่อนว่า,วาเมื่อสิปีก่อนกับน,นะถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกกุงุงสภาพบอสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเราปรับตัวให้เข้ากับนับเวลาปัจจุบันครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับสมัครสมาชิกนิตยสาร a l c o h o l นะครับ2ปีจากราคาเต็ม2,200บาทเหลือเพียง1,200บาทเท่านั้นนะครับเพียงสแกน QR ว o อ e คด้านล่างนี้เลยครับเท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม E.H.P ใต้กล้องจุลทรรศนนะครับผม1ชุดตรวจได้100ครั้งครับจำนวน1ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง E.H.P ในฟาร์มของท่านนะครับรีบหน่อยนะครับของมีจํานวนจํากัดนะครับผมลูกกุ้งดีทุกข่าย ไม่ได้ผม,ม,ไ,ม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 ไม่ได้มองว่ามันไม่ดีลูกกุ้งตัวไหนเหมาะกับเรามากกว่าเหมาะกับ,บก,การจัดก,การของเรามากกว่าครับการจัดก,การเราไปมองผลผลคนที่มีผลผล,ผลิตห้าสิบตันสี่สิบตันแล้วเป็นเราไปมีความโลภอยากจะทําให้ได้แบบเขาประกอบผมมีความคิดแบบนี้ไม่ประสบความสำเร็จเราไม่ได้มีความทํานานเหมือนเขารเราไม่รู้ว่าความละเอียดเหมือนเขาใช่ทําเท่าที่เราทําได้มองตัวเองให้เจอครับ ว่าทุกคนยังไปได้ครับเนี่ยอย่างตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัวจะโคของพี่แจอวเนี่ยหรือว่าในเรื่องของตัวหลักการเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ที่ที่มันเหมาะสมที่มันเหมาะสมตอนนี้ปล่อยอยู่ประมาณห5 0 0 0ตัวต่อไร่ครับและมีการพาเชียร์ระหว่างทางพาเชียร์ระหว่างทางด้วยครับพาเชียร์ระหว่างทางแล้วก็ดูว่ากุ้งจะลื่นไม่ลื่นลื่นไปไซส์ใหญ่หมายถึงว่าจะรู้จะรู้ก็ตอบเมื่อกี่วันถึงจะว่ารู้ว่าเฮ้ยมันเผาไปได้นะ50วัน50วันก็รู้ละแล้วก็ ประเมินตรงนั้นเลยใช่ดูพฤติการกินอาหารการโตครับอันนี้มีพาเช่นหนึ่งสองสามครับเท่าที่เราทําอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าประตูปลาสมเูร็จครับคัดกรองลูกกุ้งก่อนเบื้องต้นคัดกรองลูกกุ้งก่อนเบื้องต้นมาถึงตอนนี้เราเป็นเราใช้กลังดําในการเทสนะกังสีดากําังีเอากังสีดำคิดว่าดูตับดูอะไรอ่ะยุไม่ใช่ดูดูความขุ่นใสของความขุ่นใสของตัวตัวตัวกุ้งพี่ชายเขา เขาทํามาแล้วเราได้ผลรเราเราเลยทําตามมาเป็นมนาตรฐานในป์มตอนนี้ลูกกุ้งมามีตัวเขาคุณในในหนึ่งกระมังเกินห้าตัวกลับหมดครับเรายอมที่จะคัดกรองตั้งแต่เริ่มแรกดีกว่าครับอันนี้คือเรื่องของการคัดกรองลูกกุ้งใช่ใชดูแค่นี้จริงหรอพี่มันมาถึงแล้วดูความแข็งแรงรดูความแรงอันดับแรกเลยความแข็งแรงเสร็จแล้วดูความขุ่นใส่ในตัวมันแล้วเราก็มีแหลป,ประจําอยู่แล้วทั้งวันขุดวันศุกร เราเคยเอากุ้งตัวขาวขุ่นขึ้นแลบแลบที่เราไว้ใจครับอาจะเป็น Mario Bio Bio บ i o b i โ Product หรือว่าเป็นครับน้องๆเขาคอยคัดกรองแล้วเ,เก็บข้อมูลมาด้วยกันกุ้งที่เป็นตัวขาวขุ่นส่วนใหญ่ติดเชืมม้อหมดเราเชื่อความแบบนั้นแลบอื่นอาจจะมีความคิดอื่นแต่เรามีความเชื่อแบบนั้นครับกุ้งที่เราเคยรับแล้วมันติดตัวขาวขุ่นกุ้งบบนั้นอาจจะท่อนกระแท่นเวลาเลี้ยง เทียบกับบ่อที่ว่ากุ้งมาตัวใสแตกต่างกันครับเราก็เลยยกว่าเป็นมาตรฐานก็คือมาตรฐานในการคัดกรองลูกกุ้งเราเลยใช่เขาคุณไม่เอาเลยแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้ครับหนักมากหมายถึงตอนเนี้ยที่เราคุยอย่างเนี้ยนเวลาปี้กปีหกแปดเนี้ยหนักมากเพราะมันเริ่มมันเริ่มที่จะลงกุ้งชุดใหม่ต้องคัดกรองกันละเอียดเลยละเอียดเลยเพราะว่าคนก็แล้ยงลูกกุ้งกันก็ถ้างเป็นมาตรฐานของเราดีกว่าครับอ่าแล้วเราจะได้มานั่งโทษกันอยู่ว่าเออ เป็นเพราะกุ้งเขาหรือว่าเป็นเพราะเราเพราะถ้าเราเทสด้วยกำลังดําผ่านแล้ว20วันไปแล้ว30วันไปแล้วกุ้งเช็กเยาะออกนี่มันเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเขาะจะได้ไม่มีไม่มีปัญหามาคุยกันทีหลังว่าเพราะลูกกุ้งคุณมาแบบเรายอมเลือกที่จะไม่รับเลยดีกว่าครับก็ตัดปัญหาถ้าถติว่ามันดูแนวโน้มว่าจะมีปัญหาในอนาคตคตัดไปเลยครับตรงนี้คือหนึ่งจุดจุดที่สองหลังจากการเลี้ยงเนี่ยครับพี่แจว เรื่องของกลัวการจัดการให้อาหารอะไรัเราก็ทำเหมือนปกติไหมเหมือนเดิมก็ที่ปาผมอาจจะแตกต่างกับคนอื่นผมกับพี่ชายดูแลทั้งหมดในการปรับปิีดอาหารครับเราหลักใช้ยึดหลักอะไรพี่บีบอาหารไหมหรือว่าให้กินตามสมควรตามสมควรไอ้ตามสมควรนี่มันไม่ใช่มันก็ต้องมันก็ต้องมีองค์ประกอบหลักหลายๆเรื่องไงองค์ประกอบหลักเรื่องของการดูสีน้ําครับอายุวันสภาพบิดฟ้าอากาศเป็นยังไงช่วงนี้สมควรให้สมควรลด แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของแลบที่เราเป็นมาตรฐานมานานแล้วนะตั้งแต่ที่เราฟื้นนขึ้นมาครับน้องๆอยู่กับผมมาเจ็ดแปดปีครับน้องๆจะเข้ามาทุกคนพูดกับปันสุกครับเข้ามาตรวจอะไรให้พี่มาตรวจกุ้งมาตรวจตับก<ป>ายภาพในสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือเขาเรียกว่ามาช่วยเราเขาเรียกว่าช่วยเราแบบว่าเฝ้าระวังตรวจเฝ้าระวังตรวจเชื้อในน้าตรวจเชื้อในกุ้งตรวจเชื้อในกุ้งตรวจไม่ไขมันในตับครับดูการเปลี่ยนแปลง ภายในตัวกุ้งในสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับก็ได้น้องๆมาช่วยสกีนครับก่อนที่ปัญหามันจะเกิดก็เป็นการลดปัญหาได้เยอะเยอะมากตรงนี้ตรงนี้ลดปัญหาได้เยอะมากทำให้เรากาเลี่ยงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งละจัดการไม่ยากจัดการไม่ยากเราเราเจอปัญหาก่อนที่ปัญหามันจะจะบานปลายตอนนั้นเราก็ได้เห็นว่าเราจะตัดเราจะตัดสินใจยังไงเราจะตัดสินใจยังไงจะแก้แล้วไปต่อหรือว่าจะยังไงมันมันเอาแลบ ผลแล็บของน้องๆอม,าอมาประกอบการตัดสินใจของเราเฮ mm ้ย hmm. น้องๆตรวจแล็บมาเราให้อาหารเท่านี้แล้วแต่ไม้ยไขมันยังไม่พอท่าที่ควร uh. ย้อนกลับไปเราเวลาเคีคยกย่อเอ้ยอาหารมันขาดจริงเราสมควรจะเดินอาหารเพิ่มไหม mm hmm. ก็ช่วยน้องๆก็ช่วยเราปร,เประเมินช่วยเราตัดสินใจช่วยย้ำการตัดสินใจเราให้การาตัดสินใจมากขึ้น mm hmm. ดีกว่าการที่เราใช้กายภาพในการมอง ในยออย่างเดียวที่เรามองที่เรามองไม่เห็นนะนะอันนั้นเรามองเห็นเราก็บางทีเราสิ่งที่มองไม่เห็นมันใช่มันมันมันช่วยกันประกอบการตัดใจของเราครับนต้องตรวจมาไม่ไกมาอย่างห้าหกติอยู่เลยอเอออาหารมันขาดอยู่เดิอนอาหารเพิ่อมอีกนิดนึงครับเข้าใจละอ่าเรื่องของตัวการตรวจแลบการประเมินสุขภาพของกุ้งครับการตรวจเราเข้าระวังเชื้อระหว่างการเลี้ยงใช่ใช่มีความสําคัญมากมีความสาคัญมากสำหรับสำหรับพวกผมสําคัญมากใจของทางพี่แจ๋วเลยที่พี่แจ๋วให้ความสําคัญใช่ครับครับผมพี่แจ๋วครับแล้วเรื่องของตัว ตัวที่เป็นปัญหาในการเลี้ยงของเราบ้างผมว่า,าทุากคนหนีไม่พ้นเรื่องของขี้ขาวกับอี p อ่าอ่ครับขี้ขาวก็อยู่ที่การจัดการส่วนใหญ่ครับการจัดการส่วนใหญ่การให้อาหารที่มากเกินไปการที่เราไม่คุมเชื้อระหว่างเลี้ยงคุมไม่ทันแล้วก็ E ี p อีอีกส่วนหนึ่งที่ทําให้เกิดขี้ขาวหนักหน่วงครับแต่ผมผมแบ่งแลบบเป็นสองชุดแลบของอีเีเนี่ยมาตรวจเรื่องของ E ี p อ เพราะอ e ีันมีระยะระยะโตเต็มวัยเพื่อที่จะทำลายกุ้งได้มีอายุ22วันน้องๆแลบจะเข้ามาทุกวอาทิตย์จะมาดูปริมาณว่าอย,อยู่ในช่วงไหนช่วงไหนพร้อมที่จะพร้อมที่จะทำลายกุ้งได้หรือยังครับเริ่มจเจริญเติบโตมากขึ้นหรือยังฮก็มีการจัดการเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเรื่องของไมโอเรื่องของดูไม่ไขมันในตับแล้วก็เรื่องของการพาะเชื้อในตับก็ต้องแยกเป็นส่วน ก็คือมีการเฝ้าระวังทั้งตัว E S P แล้วก็ขี้ขาวใช่ครับให้มันเกิดขึ้นคือถ้าการเลี้ยงเนี่ยการจัดการดีคัดกรองลูกกุ้งดีแล้วถ้าเราสามารถจะเขาเรียกว่าจัดการ E S p หรือขี้ขาวเอามันอยู่อะ่ะโอกาสโอกาสประสบความสำเร็จมีเยอะอือครับอันนี้คือหลักหัวใจสําคัญจริงๆเลยใช่ใช่เราเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเข้ามาร่วมครับในการตัดสินใจของเราอ่เราไม่มีมีความชำนาญขนาดที่มองด้วยตาเปล่าแล้ววิเคราะห์ได้ตรงนี้คือเอาจับ หลักเรื่องของตัวการฝ้าระบังวิทยาศาสตร์มาช่วยทั้งหมดเลยใช่ครับทำให้เราสามารถที่วัดเลี้ยงปลากุ้งได้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับที่แบบว่านิ่งๆเลยก็พอเป็นอาชีพได้พอเป็นอาชีพได้มากกว่าะฮะจากเมื่อก่อนติดลบนะครับก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นาไม่ได้เครียดมากเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรายังหาทางออกไม่เจอเลยว่าเราจะเดินไปทางไหนเราจะทําอะไรต่อ ลงทุนเบาหนึ่งหลายแสนเป็นล้านเป็นล้านนะพีแ่แต่แต่ทุกวันนี้คือเขาเรียกว่าอาชีพเนี้ยเขาเรียกว่าเราติดลบจากอาชีพนี้นก่อนแต่ว่าอาชีพนี้ก็ทําให้ชีวิตเรากลับมาได้ถึงจุดนี้นนครับนะครับพี่แจ๋วก็พยายามหาตัวเองให้เจอครับสิ่งที่ผม,มอยากฝากทุกคนอ่ะพยายามหาตัวเองให้เจอครับหาให้เจอว่าเราพร้อมแค่ไหนความพร้อมของแต่ละคนมันมีองค์ประกอบอีกเยอะไปหมดเลยแหล่งน้ําเอ,อย่ยสภาพอุปกาศเครื่องมือความชำนาญ ความเหมาะสมหาตัวนี้ให้เจอแล้วก็นาหลักเขาเรียกว่าอะไรนะหลักการเลี้ยงที่ได้ผ่านการพิสูจน์แล้วทางของทางวิชาการนะ่ะสามารถอ้างอิงได้ไม่ใช่คือหาตัวเองให้เจอเนะี่ยเราจะเราจะรู้เลยว่าเราเหมาะจะปล่อยกุ้งหนากุ้งบางไปทาไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับดูตลาดที่เป็นจริงนะเวลานั้นอะผมถามอีกนิดเดียวพี่ที่ผ่านมาช่วงปีกว่า,วาราคากุ้งไม่ดีเลยแต่ที่เจ่าว,วยว,วิธีนี้เรายังได้กำไรในส่วนของการเลี้ยงกุ้งไหม เรามีการบริหารจัดการยังไงเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าเป็นราคาที่ต่ําสุดใช่แต่ยังไงซะเราเราเรายังไงเราก็ต้องประกอบอาชีพอแล้วก็ต้องตกวัตถุดิบให้โรงงานเหมือนกันถ้าโรงงานไม่มีออเดอร์ช่วงนั้นก็มันคงไม่มีออเดอร์ปลายปีครับยอมรับความจริงให้ได้ว่าเออราคามันตกทั่วโลกพยายามประคองธุรกิจไปให้ได้เราก็เชื่อเราก็ยังมีความเชื่อว่าราคามันไม่ตกทั้งปีถ้าราคาตกทั้งปีไงก็ต้องหยุด ขาดทุนทั้งปีไงคุณก็ต้องหยุดเลี้ยงกูก้ผลตอบแทนสําเร็จแล้วขายราคาต่ำมาทุนทั้งปีคุณหยุดแน่ทุกคนหยุดรับรองได้ว่าหยุดแน่ม,มันมันก็ไม่ได้เป็นปลาไอ้เลียกอะไรไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นทั้งทั้งปีก็จะเจอกันช่วงมกราถึงพฤษภาที่ราคาตกมามแต่ช่วงหลังครึ่งปีหลังมาเนี่ยก็โอเคมีสัญญาแล้วราคาก็ค่อยดีขึ้นใช่ใช่ทําให้เราแบบว่าเออที่อยาทกที่เจ้าว่าอยู่ได้มา ปรับตัวมาได้ไงประคองมาได้ไงเราช่วงนั้นราคาไม่ดีเลยราคาไม่ดีแต่แล้วเขาต้องประคองธุรกิจให้ก้าวพ้นวิกฤตราคาต่าถุดไปช่วงนั้นมีกำไรไหมพี่มีกาไรไหมพอซื้อขนมขนมอะไรเดี๋ยวมาถามว่าเกือบเกือบเสมอทุนเกือบเกือบเสมอทุนแต่ก็ต้องแตต่ก็้องดันไปต่อเพราะนี่คือชีพเรามันมันเราเบาเยอะมันลงกุ้งหลายรุ่นเราก็คิดว่ารุ่นนี้อาจเสมอทุนเพื่อเลี้ยงระบบรุ่นหน้าพอมีกําไรเพิ่มขึ้นและรุ่นหลังก็มีกําไรเพิ่มขึ้นมากกว่า อันนี้คือหลักในเรื่องของการจัดการแนวคิดเรื่องของตัวที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการเลี้ยงการบริหารจัดการทางไหนให้เรามีกําไร,รและเลี้ยงไงให้มันมีประสบความสำเร็จผลการเลี้ยงที่นิ่งสามารถจับกุ้งขายได้และมีกําไรคุณต้องมีกุ้งจับอ่ะถ้าคุณไม่ีกุ้งจับอ่ะโอกาสขาดทุนเยอะแทบจะไม่มีมข้อแรกเลยคุณต้องมีกุ้งจับครับ,รบเพื่อเลี้ยงระบบให้ได้เลี้ยงระบบให้ได้นี่คือหัวใจสําคัญใช่ครับจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ตลาดดูราคาความเหมาะสม และพาเราพอมีกำไรและช่วงเวลานั้นปิดลงใหม่ครับดีกว่าแล้วก็บริหารจัดการความเสี่ยงในแต่ละในแต่ละช่วงเวลาใช่ใช่ได้เลยครับนี่ก็คือเรื่องของตัวหลักในการเลี้ยงกุ้งของทางพี่แจวคลองรางนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่แจวมากครับที่ให้ที่แบบว่าให้ข้อมูลกับเราในวนี้ขอบคุณครับพี่แจวครับขอบคุณครับขอบคุณครับ